เขมร ได้อิหยังมา
ได้ของกินค่ะ
ได้ของกิน ห่วย อยู่เขมรบ่มีกินบ่
ไม่มีค่ะ
โอ้
เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
หมานบ่ อันนี้เอาไปซื้อไปฝากผัวบ่นี่
ใช่ค่ะ
ผัวจักคนกันนะ
20
ผัว 20 คน ป๊าด มันพอกินบ่ล่ะ ผัว 20 คนนี่
แบ่งกันกินค่ะ เพราะว่าหาเงินมาได้แค่นี้
มื้อนี้หาได้จักบาท
วันนี้หาได้ 250
200 250 บาท เฮ็ดงานจักชั่วโมง
5 ชั่วโมง
เฮ็ดงาน 5 ชั่วโมงได้เงิน 250
ปวดเอวหมดเลยค่ะ
ปวดเอว ป๊าด เป็นไงมื้อนี้ แสบบ่
นิดนึง
<laughs> เขมร
เสียดสีนิดนึง มันค่อนข้างที่จะแสบ
โอ้ <laughs> ไป ไป ฝากไป บ่แม่นผัวถ่าแล้วบ่ ได้แนวมาฝากลูก
ของลูกไม่มี มีแต่ของผัว ลูกยังกินของเผ็ดไม่ได้
อ๋อ ฝากได้ผัวอย่างเดียว ผัว 20 คน เอาไป ไป เจอกัน เจอกันอีหล่า เดี๋ยวอ้ายโอนนำก้นไปให้เด้อ
พี่ก็มาสิ
ฮะ
พี่เป็นคนที่ 21
21 บ่ โอ้
ถือกระเป๋ามาให้ด้วย
นี่ต่อคิวมันบรรดาผัวอยู่เว้ย โอเค โอเค ล่ะ พ้อกันใหม่เด้อ หัวหน้าเด้อ เออ ไป โชคดี โชคดี โอ้ สาวเขมร